สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Enterprise Review by QuickServ นะครับโดยพบกับผมนะครับผมพัฒน์โชคอนันต์พรนะครับ ซึ่งนะครับผมก็มีหน้าที่นะครับในการดูแลเกี่ยวกับ Product นะครับจากทางบริษัท QuickServ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีสินค้านะครับตัว Rack Server จากทาง IBM นะครับด้านซ้ายมือผมตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น rack รุ่นใหม่นะครับในรุ่นนะครับ IBM System X นะครับ3250 M5 นะครับ M5 เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใน generation ที่ใหม่ที่สุดของ IBM นะครับที่เพิ่งจะ announce ออกมาภายในปีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลแรกเลยนะครับที่ออกมาก่อนนะครับ rack ตัวนี้นะครับเป็น rack ที่เป็นขนาดเล็กที่สุดนะครับเป็น entry ที่สุดและสำหรับ IBM นะครับสำหรับ System X 3250 M5 นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทางด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านในนะครับว่ามี interface หรือว่ามีพอร์ตอะไรให้เราได้ใช้งานกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับสองฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็นดีไซน์นะครับการออกแบบมาใหม่นะครับสำหรับการติดตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในตู้ rack นะครับเนื่องจากว่านะครับ IBM นะครับเขามีรางสไลด์นะครับที่เหมือนกับเป็น easy install ครับเราสามารถติดตั้งในตู้ rack ได้ง่ายนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงหูตรงนี้มันสามารถที่จะมีน็อตนะครับที่เกี่ยวอยู่นะครับเราสามารถที่จะนะครับยึดน็อตได้ง่ายนะครับเปิดมาเห็นไหมฮะมีน็อตฝังเข้ามาให้เราสามารถที่จะล็อก rack ด้านหน้าได้เลยนะครับจากหู rack ทั้งสองด้านของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับดูจากนะครับจำนวนช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับจะเป็นโมเดลที่เป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วนะครับซึ่งนะครับถ้าเป็นโมเดล 3.5 นิ้วเนี่ยจะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สูงสุดนะครับ 4 ลูกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า System X นะครับ 3250 M5 เนี่ยมีโมเดลที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 นิ้วได้ด้วยนะครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับตัว front panel ตรงนี้เนี่ยเป็น 2.5 นิ้วนะครับเราสามารถที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สูงสุดถึง 8 ลูกนะครับแล้วก็โมเดลที่เป็นฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วนะครับจะมี option นะครับให้เราสามารถติดตั้ง CD-ROM นะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็น CD-ROM ที่เป็นแบบ Slimline ได้ด้วยนะครับเฉพาะโมเดลที่เป็น 2.5 นิ้วเท่านั้นนะครับก็รองรับนะครับฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ Hot Swap นะครับไม่ว่าจะเป็น 3.5 นิ้วหรือว่า 2.5 นิ้วนะครับเรามาดูกันบริเวณด้านหน้านิดนึงนะครับว่ามีพอร์ตมีปุ่มอะไรบ้างนะครับเริ่มจากมุมนะครับด้าน หน้านะครับซ้ายมือสุดตรงนี้อันนี้เป็นปุ่ม power นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ IBM เขาดีไซน์มาค่อนข้างจะซ่อนปุ่มนะครับเนื่องจากว่าตัวปุ่มเนี่ยจะยุบเข้าไปด้านในนะครับไม่ได้เสมอกับผิว นะครับในส่วนของตัวเหล็กด้านหน้านี้ จริงๆ การดีไซน์ตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันป้องกันการ เผลอไปชนนะครับหรือว่าไปกระแทกนะครับเพราะจริงๆแล้วระบบปฏิบัติการบางตัวเนี่ยบางทีเราแค่ไปสัมผัสนิดนึงนะครับที่ปุ่ม power เนี่ยมัน shutdown เลยนะครับเครื่อง shutdown ทันทีเลยนะครับโอเคอันนี้ก็ค่อนข้าง safe นะครับเรื่องของการออกแบบนะครับรวมไปถึงนะครับด้านหน้านะครับจะมีพอร์ต USB นะครับ พอร์ต USB นะครับที่เป็นแบบ 3.0 นะครับเป็นพอร์ต USB ที่มีความเร็วสูงที่สุดในปัจจุบันนะครับมีมาให้จำนวน 2 พอร์ตนะครับให้เราได้ใช้งานนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านนี้นะครับตรงนี้เป็นpower supply นะครับเป็น power supply แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น single power supply เป็น standalone นะครับก็คือมีแค่ตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับจะมีความสามารถในการจ่ายพลังงานนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ แต่นะครับไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวนะครับจริงๆแล้ว power supply บน System X 3250 นะครับ M5 เนี่ยมีให้เราเลือกอีกโมเดลหนึ่งนะครับเป็น power supply แบบ redundant นะครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับโมเดลบริเวณตรงนี้นะครับเป็น power supply redundant เนี่ยเราจะได้นะครับจำนวนวัตต์นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 460 วัตต์ นะครับ 460 วัตต์นะครับจำนวน 2 ลูกนะครับอันนี้เป็น option นะครับก็ลองสอบถามจากฝ่ายขายดูก็ได้นะครับถ้าเราต้องการเซิร์ฟเวอร์ขนาดเล็กนะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้ power supply 2 ตัวนะครับเพื่อ ทำงานทดแทนกันนะครับก็เพิ่มในเรื่องของ ลดในเรื่องของการ downtime ลงไปได้นะครับต่อมาเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็น พอร์ตนะครับ serial port นะครับ RS 232นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นพอร์ต VGA นะครับให้เราต่อมอนิเตอร์ใช้งานทั่วไปนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับมี USB ให้ 4 พอร์ตนะครับแล้วก็ ขยับมานิดนึงนะครับตรงนี้เป็นพอร์ต LAN นะครับพอร์ต LAN ที่เป็นแบบกิกะบิตนะครับจำนวน 2 พอร์ตนะครับสังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้จะมีเขียนคำว่า IMM นะครับ IMM เนี่ยเป็น ตัว management นะครับที่ทาง IBM มีให้เรามาใช้นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็น IMM นี่เป็นเวอร์ชัน2 แล้ว นะครับซึ่งก็มีฟีเจอร์มากมายเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ ดู log ต่างๆนะครับการจะทำเรื่องของ KVM นะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่เราอาจจะต้องมีการเสียเงินเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ถ้าไม่เสียเงินเนี่ยก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเสียเงินก็จะมีความสามารถที่ดีขึ้นมานะครับจริงๆ Intel ก็จะเรียกตัวนี้ว่า FOD นะครับก็คือเป็น Feature on Demand นะครับ ผมขอย้อนมานิดนึงแล้วกันนะครับ บริเวณ 2 พอร์ตตรงนี้นะครับIBM นะครับเขาก็จะใช้คำว่า FOD นะครับหรือว่า Feature on Demand นะครับคือโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาไม่ได้ enable ให้เราใช้งานนะครับ แต่ว่าเขามีพอร์ตมารองรับไปอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเหมือนกับเป็นการซื้อ Key Activate นะครับเพื่อที่จะให้ 2 พอร์ตเนี่ยใช้งานได้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้พอร์ตแลนมากกว่า 2 พอร์ตนะครับ2พอร์ตนี้เขาบิวมาให้แล้วนะครับ อ่ะมาด้านขวาสุดของตัวเครื่องตรงนี้เลยนะครับ จะมีสล็อตนะครับจำนวน 2 สล็อตนะครับสล็อตแรกนะครับเป็นแบบ full high นะครับ อีกสล็อตนึงเป็นแบบ half high นะครับ แต่นะครับ ตัวนี้มีเขียนกำกับให้ด้วยนะฮะ เขียนกำกับให้ด้วยว่าสล็อตตัวนี้นะครับ interface เป็นแบบ X8 นะครับ X8 แต่ว่าความเร็วในการวิ่งจริงๆนะครับ จะวิ่งได้แค่ X4 กับ X1 นะครับ ไม่ได้วิ่ง X8 เต็มนะครับ ส่วนสล็อตตรงนี้นะครับ ถ้าดูภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่า X นะครับ3x8 นะครับ ก็คือเป็น PCI ครับ PCI แบบ Express เวอร์ชันที่ 3 นะครับ แล้วก็มีสล็อตที่ interface เป็นขนาด X8 นะครับ เข้าใจว่าพอร์ตนี้ก็วิ่ง X8 เต็มนะครับ ก็ลองดูครับว่าเผื่อเรามี option ในการอัปเกรดเรื่องการ์ดเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้ 2 ตัว นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันภายในของเครื่องตัวนี้นะครับว่าการ์ดที่ใส่เนี่ยเราสามารถใส่การ์ดที่เป็นแบบขนาดใหญ่ปกติได้ไหมหรือว่าต้องเป็นการ์ดขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ว่างกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก rack เนี่ยพื้นที่ภายในเขาค่อนข้างจำกัดนะครับ ครับภายในของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ power supply นะครับอย่างที่ได้แจ้งท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็นแบบตัวเดียวเนี่ยเป็นแบบ single power supply เนี่ยจะมีขนาด 300 วัตต์นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนโมเดลเป็น redundant เนี่ยจะได้ถึง 460 วัตต์นะครับโอเคนะฮะขยับจาก power supply มานะครับบริเวณ main board นะครับตรงนี้เป็นสล็อตของ memory นะครับ memory ที่เราใช้บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น memory แบบ UDIMM นะครับ UDIMM เท่านั้นนะฮะก็ maximum นะครับเครื่องนี้จะอยู่ที่ 32 กิกนะครับนั่นหมายความว่านะครับถ้าเราต้องการใส่แรมแบบ maximum เนี่ยเราต้องใส่แรม8กิกนะครับจำนวน 4 แถว นะครับแรมเป็นแรมประเภทเซิร์ฟเวอร์นะฮะเป็นแรมแบบ ECC นะครับเป็นแรมแบบ ECC ก็คือช่วยในเรื่องของ ลดอาการลดความผิดพลาดนะครับลดอาการ hang นะครับอาการ blue screen ของเครื่องนะครับ โอเคนะครับขยับมาตรงพัดลม นะครับพัดลมระบายอากาศเพียบเลยนะครับมีรูปลูกศรให้ด้วยนะครับว่าลมจะ flow ออกจากด้านหน้านะครับวิ่งออกด้านหลังนะครับ พลาสติกใสๆตรงนี้ นะครับตัวนี้คือ air duct นะครับเขาจะดึงลมนะครับให้วิ่งผ่าน heat sink ได้ดีที่สุดนะครับให้วิ่งผ่าน heat sink กับ ตัว memory นะครับไม่ให้ลมมันกระจายออกไปนะครับเพื่อให้นะครับพาความร้อนนะครับระบายความร้อน heat sink แล้วก็ตัวเม็ดความร้อนจากเม็ดชิป memory เนี่ยออกด้านหลังเครื่องโดยเร็วที่สุดนะครับ ใต้ heat sink ตรงนี้นะครับเป็น CPU Intel Xeon นะครับ เป็น CPU Intel Xeon ในตระกูล E3 นะครับ ใน Family ที่เป็น 1200 นะครับ 1200 นะครับ ซึ่งนะครับ 3250 M5 เนี่ยใช้ CPU E3 นะครับในเวอร์ชันที่ 3 นะครับ ถ้าเราสังเกตสเปคของ CPU นะครับ เราจะเจอว่านะฮะ E3 นะฮะยกตัวอย่างเช่น E3 1220 นะครับ 120 V3 นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ 3 ของ Xeon ตัวนี้แล้วนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ครับนะครับถัดจากด้านหลังของ CPU ลงมานะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราสามารถอัปเกรดการ์ดนะฮะการ์ด option ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด RAID การ์ด LAN นะครับการ์ดวิดีโอการ์ดHBA การ์ดต่างๆนะครับที่เราต้องการใส่เพิ่มนะครับขนาดในการอัปเกรดการ์ดตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะฮะจะใส่การ์ดที่ interface เป็นแบบ X8 นะครับสังเกต นะฮะความยาวเขาจะประมาณนี้ฮะตัวสล็อตนะครับคือ X8 นะครับแต่ว่าความเร็วในการวิ่งจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ X4 X1 เท่านั้นนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับเราต้องใส่การ์ดที่ตัวสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าบริเวณนะครับ ระยะห่างระหว่าง heatsink นะครับมายังด้านท้ายเครื่องเนี่ยผมดูแล้วนี่แค่ประมาณ10 เซนเศษแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดต้องเป็นตัวเล็กๆนะครับและสั้นพอสมควรนะครับส่วนบริเวณด้านนี้ นะครับด้านนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้การ์ดที่เป็น ขนาดความยาวปกตินะครับพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เป็นการ์ดจอใหญ่มากนี้ใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า space ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ตัว interface นะครับเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นแบบ นะครับ X4 โทษทีฮะเป็นแบบ X8 นะครับ X8 แล้วก็วิ่งความเร็วที่ X8 ด้วยนะครับซึ่งนะครับทั้ง2พอร์ตนี้นะครับเป็น PCI Express ในเวอร์ชันที่3นะครับก็คือซึ่งเป็นสล็อตที่มีความเร็วสูงสุดนะครับณปัจจุบันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น โดยรวมนะครับคราวนี้ขยับมานิดนึงแล้วกันนะครับในเรื่องของฮาร์ดดิสก์นะครับ สังเกตนะครับว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยนะครับเราจะใช้สาย SATA นะครับต่อพ่วงจากเมนบอร์ดนะครับแล้วก็วิ่งไปยัง นะครับ backplane นะครับวิ่งไปยัง backplane นะฮะด้านหน้านะครับเพื่อรองรับการนะครับสไลด์ฮาร์ดดิสก์เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดย default นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น RAID ที่เป็น on board นะครับ RAID ที่เป็น on board นะครับซึ่ง รุ่นของการ์ด RAID เนี่ยจะเป็นตัวการ์ด ServeRAID นะครับ C100 นะครับ C100 ก็ สามารถทำ RAID 0 RAID 1 RAID 10 ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าต้องการทำ RAID 5เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ที่ต้องอัปเกรดเพิ่มนะครับก็ลองสอบถามจากทางฝ่ายขายดูได้นะครับหรือว่าถ้าต้องการเป็นฮาร์ดแวร์ RAID เลยแล้วก็ต้องอัปเกรด นะครับอัปเกรดการ์ดเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์ด้านหน้านะครับอย่างที่ได้เรียนแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่า นะครับมี 2 โมเดลนะครับ 3.5 นิ้วนะครับเราจะใส่ได้ 4 ลูกนะครับก็ support หมดนะครับทั้งฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ SATA หรือว่า SAS นะครับหรือว่าเราจะใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นขนาด 2.5 นิ้วนะครับก็จะได้ 8 ลูกนะครับและยังมี option นะครับที่เราสามารถที่จะใส่นะครับตัว DVD-ROM นะครับที่เป็นแบบ Slimline นะครับเป็นแบบตัวเล็กๆได้อีกด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมนะครับภายในทั้งหมดนะครับของเครื่อง Server System X นะครับ 3250 M5 ครับ โดยสรุปนะครับ System X ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเป็น rack นะครับเป็น rack server ตัวที่เล็กที่สุดของทาง IBM นะครับที่ใช้ CPU ในตระกูล E3 นะครับซึ่งเป็น E3 V3 ด้วยนะครับ E3 ที่เป็นรุ่นใหม่ที่สุดนะครับจากทาง Intel นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะได้เรื่องของประสิทธิภาพนะครับและในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับก็เหมาะนะครับกับสำหรับลูกค้าที่อาจจะมีตู้ rack นะครับหรือว่าต้องการเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพอะไรมากมายนะครับใช้งานในออฟฟิศทั่วไปนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ถ้าลูกค้านะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าตัวนี้นะครับสามารถนะครับเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.quickserv.co.th นะครับหรือว่าจะเข้าไปคอมเมนต์นะครับไปให้กำลังใจกันนะครับที่ Facebook นะครับที่ facebook.com นะครับ /quickserve.enterprise นะครับเช่นเดียวกันครับสินค้าดีๆนะครับสินค้าดีๆสินค้า Enterprise ที่เรารีวิวกันเนี่ยก็สามารถรับชมได้นะครับที่ YouTube นะครับที่ youtube.com นะครับ /quickservechannel นะครับ หรือนะครับถ้าต้องการสนใจสินค้านะครับต้องการสั่งซื้อหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อนะครับฝ่ายขายของเรานะครับได้ที่เบอร์นะฮะ 024961098-9 นะครับกด1นะครับก็จะพบกับฝ่ายขายในฝั่งของ Enterprise ทั้งหมดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะครับเราพบกันใหม่ขอบคุณสวัสดีครับ